เนสกาแฟโปรเทค Proslim มาที่เรื่องนี้กันบ้าง เมื่อเช้านี้ทีมงานเข้ามาบอกกับวู้ดดี้นะครับว่าตอนนี้คนส่งเรื่องราวเข้ามาร่วมสนุกกับแคมเปญ
ครับ
New You กับ Proslim และ Chocoshape เยอะมาก ๆ คุณผู้ชม
ครับ
ขอบอกนะครับว่าตอนนี้ทางทีมงานกำลังเร่งรวบรวมเพื่อดำเนินการคัดเลือก
ครับ
เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดอยู่
ใช่ครับ
นะแล้ววันนี้ครับวู้ดดี้เองก็มีเรื่องราวของคุณกิติมาจันเพน
ครับ
เรื่องราวของเธอน่าสนใจมากเดี๋ยวให้แจ็คช่วยเล่าแล้วกัน
ใช่ครับผม
นะเห็นทีมงานบอกว่าเขียนมาเป็นข้อๆเลย
ใช่ฮะ
นะแต่ก่อนเธอเนี่ยหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมเธอคนนี้ครับแต่พอไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วกลับมาอยู่ที่ไทยเนี่ยน้ำหนักตอนนี้โอ้โห
อืม ครับ
แปดสิบสาม โล
ใช่ฮะโอ้โห
นะฮะเพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบห้า กิโลใช่ไหมแจ็ค
ใช่ครับ ที่เธอเนี่ยบอกไว้นะฮะว่าส่วนแรงบันดาลใจเนี่ยที่ทำให้เธอเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักครับคุณวิลลี่ครับ
โอ้โห
คือเรื่องแรกครับผม
หนึ่ง
ค่ะว่า
หนึ่ง สุขภาพที่เธอเนี่ยแย่ลงครับผม
อ่า
อ่า
แล้วก็สองครับพออ้วนขึ้นเนี่ยทำให้เธอไม่มั่นใจเลยฮะ และสุดท้ายเนี่ยอันนี้นะฮะแรงหน่อยนะครับ
อ่า
อ่ะว่ามา
ผม เพราะหลายๆคนเนี่ยมีคนชมว่าเธอเนี่ยสวยแต่อ้วน
โอ
เออเหมือนพี่
้
โอ้
คุณครูเลยลูก
ฮะเขาชมว่าครู
โดนชมอย่างนี้แล้วค่ะ
ครูสวย
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่อ้วน
สวยแต่อ้วนเออ
โอ้โห
สวยไม่ใช่สวยนะคะ
อ่า
เออ
ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสาเหตุแล้วแรงบันดาลใจให้เธอ
ครับ
ค่ะ
อยากจะลดน้ำหนัก
ครับผม
และกลับมามั่นใจและสุขภาพดีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องทำยังไงครับสามารถเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
ก็ส่งคลิปมานะครับ หรือภาพถ่ายของคุณนะครับ พร้อมกับเรื่องเล่านะฮะและแรงบันดาลใจนะครับ ผมส่งเข้ามาหาเรานะครับ เพราะเราจะเปิดรับเรื่องราวในวันที่
เปิดหรือปิด
เออปิดครับผมปิด
อ่า
<laughs> ครับผม เรื่องราวภายในที่วันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะฮะจะปิดแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้าไปร่วมแคมเปญกับเรานะฮะอย่าช้านะครับ รีบส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยจบรายการแล้วเนี่ยไปรีบเอ่อรีบไปส่งเข้ามาได้เลยนะครับผม
รีบอัดคลิปเลย
ใช่ครับผม
นะหรือส่งภาพเข้ามาเลยไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ใช่ครับ
woody talk
ฮะ
dot com พักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม ครับ